อ้าว คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ของวันนี้นะคะ
ยายไล่ปลาอะไร
ยายไล่ปลาใต้คอกไก่ แล้วก็ไล่ปลาในป่าผักบุ้ง แล้วดูซิคุณยายจะได้ปลาเยอะไหม ดูนะดูนะดูนะ เอายกค่ะ คุณยายมูลสู้สู้
มันติดอะไรนะ
ดูซิดูซิ
ก็เห็นปลาตีนเนาะบ้านนี้
คนตาเลยตัวตี
ไหนอ่ะ บ่มีจักโต
ว้าวว้าวจ้าว้าวบ่ได้ผลเลย อ้าวเชียร์คุณยายเชียร์คุณยาย อันนี้คลิปที่สองนะคะ <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวดูคุณยายยกนะคะ
ได้อยู่สองตัว
ได้สองตัวค่ะ บาทที่สองของคลิปนี้ดูสิ โอบาทที่สามสิเนาะ คลิปที่สอง
ได้ตัวเดียว
<laughs> ได้ตัวเดียว โอ้บ่หมานจ้ะมือนี่บ่หมานเนาะ เปลี่ยนใหม่
โอ้ยนู่นปลามันออกไปนู่นเยอะเลย
ยายนอนเร
ยายตุ้มนอนเว้น
น ยายตุ้มนอนเรน
เอาบาทนี้ดูซิดุกดุยดุกดุยบ้างไหม
ปลามันออกไปตั้งบักหลายบางหันคุณหมอ
ยายตุ้มทำไมนอนเรนล่ะ ยายตุ้มทำไมนอน
หนามนะตรงนั้นนะครับ
ไม่
ได้กี่ตัว
ปลาออกหมดเลยไม่มีเลย
ไหน
ว้าวจ้าว้าวจ้าว้าวจ้าว้าวบ่ได้ซ้ำนู่นคุณยายไปไกลแล้ว ได้บ่บาทนี้
แม่มาคุณจีไ
ได้กี่ตัวได้สอง
อ้คนตัวแม่มาคนตัว
ได้สามตัว
ได้บาทละตัวสองตัวสามตัว เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ พระเอก กำลังใจให้คุณยายหน่อย
เป็นกำลังใจ
คุณยายมูลสู้สู้
คุณยายมนตู้ตู้
คุณยายมูลสู้ตาย
คุณยายมนตู้ตาย
ไว้ลายสู้สู้
ไว้ยายตู้ตู้
เออบาทต่อไปหมาแน่นอน พระเอกให้กำลังใจแล้ว <laughs> ผิดจังหวะเหรอ
จังหวะ
ผิดจังหวะนี่แหละมันสิหมาน
ได้อยู่บ่
ผิดจังหวะนี่แหละมันสิหมานนั่น
มันสิหมานบ่
<laughs>
อุ้ย โอ้ เว้าไปเด้อ โอ้ โอ้ ได้หลายโตอยู่ได้คุณหมอ ขอโทษ ขอโทษ
หลายทีเลยนะ ผิดจังหวะแล้ว แล้วจะทิ้งจะดุ้งนี่
โน
ได้กี่ตัว
ได้สาม
น่า เห็นบ่
มันออกหมดเลย กว่าเจ้าของสิยกได้
ปลาไม่หมานเราก็ดูท้องฟ้าดีกว่า สวยมากเลยอ่ะ อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากเลยคุณยาย สีฟ้าแจ่มสดใส ฟ้าสดๆ มากเลยอ่ะ สวยงาม
น้ำขึ้นไปโรงเรียน
เราทุกคน
ชอบไปโรงเรียน ร้องเพลงได้
พ.ศ. 2000 เอาไม่ได้เหรอคะ
เดือดดิ
เอาร้องเพลงให้คุณยายฟังดีกว่า พ.ศ. 2000
เออดี
ผู้ใหญ่ ตี
กองพยาเวน
ชาวบ้าน ชุมนุม มาปะ ที่บ้าน ผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการ ทางการเขาสั่งมาให้
ทางงานมหาวิทยาลัย
เลี้ยงเป็ดและสุกร <laughs> ฝ่ายตา
เจ้าจุติธรรมะทุกคนนะคิดไว้
ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบ สุกรนั้นใช่
มาถูกยนเปลี่ยน
มา สุกรนั้นใช่ม้าน้อย ม้าน้อยธรรมดา
มาน้อยทีวี
ม้าน้อยธรรมดา <laughs> มั่วแล้ว เด็กมั่วแล้ว
มาน้อยธรรมดา
มั่วเลย
มาน้อยธรรมดา
หมาน้อยธรรมดี
โอ้ย
ผิดจังหวะอีกแล้ว <laughs> ผิดจังหวะแบบนี้แหละ <laughs> มันจะได้ <laughs> หัวขิดหัวขว่ำหัวดวน
มันได้อยู่บ่ล่ะ
หัวขวิดหัวขว่ำหัวดวนไปข้างหน้า ภาษากลางเรียกว่า หัวขมำ <laughs> ตำคันจะดุ้ง <laughs> ได้ไหม โอ้ย ฆ่าหัวขวิดหัวขวำได้สองตัว ภาษาไทยวันละคำ หัวขวิดหัวขวำ
โอ้
หัวขมำไปข้างหน้า
ย
นะคะท่านผู้ชม <laughs> ได้สองตัวคลอ เอาบาท เราจะยออีก3 บาทเนาะถ้าไม่ได้เราก็จะไปแล้วได้กี่ตัวคะคุณยาย
ตัวที่อะไรตุ้ม
น่าได้สองตัวใหญ่ โอ้ได้สองตัวใหญ่ดูสิ เอาบาทที่สองบาทที่สองสุดท้ายแล้ว เอาเชียร์เร็วเชียร์คุณยายมูนเร็ว มาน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 
คุณตาดูดี เยอะ
ได้กี่ตัวยาย ได้สองตัว บาทสุดท้ายแล้วบ่อสระนี้ มันไม่ได้เดี๋ยวเราจะย้ายสระแล้ว มันไม่หมานวันนี้ ได้หนึ่งตัวนะคะ โอ้ถ่ายวิวสวยๆดีกว่า พี่น้องคะ ดูเนาะ ดูดีๆเหมือนอะไรนะนี่ เหมือนยีราฟหรือเหมือนหัวนกเนาะ นกอะไรนะนกคอยนกอะไรหัวยาวๆอ่ะเหมือนมากเลย เนี่ย มองให้เป็นศิลป์มันก็เป็นศิลป์นะสวยสวยสวย โอ้เสียงไก่ เหมือนนกเลยเหมือนหัวนกเลย เดี๋ยวเราจะย้ายสระแล้วนะคะ
แล้วบอกครับ
เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปรวมกัน
ไหนอะ <laughs> โอ้ยปลาเพิ่นเด้
<laughs> พี่
ตัวก็น้อยหนึ่ง มา
ดูสิ
เด็กง่วงแล้วยัง
เดี๋ยวยังไม่มาลูกยังไม่มาเดี๋ยวยายจะขึ้นไปทางโน้นแหละเดี๋ยวยาย
เดี๋ยวเราไปสระล่าง
มาถ่ายดูปลาวันนี้ก่อนได้ปลา
คุณตาอยากขึ้นไป
ได้ไหมสัก3 กิโล
ได้ มาใกล้ๆมันจะอยู่มุมนี้ นี่เด้
3 กิโลได้ไหม
เออได้
ประมาณนั้นนะ
หรือ
โอเคเดี๋ยวเราย้ายสระ
ไป
ท่านผู้ชมเราจะมายกเอาในจะดุ้งน้อย ข้างล่างข้อไก่นะคะ อันนี้ข้อไก่นะคะ เดี๋ยวเสียงดังอายกค่ะ เราเอาจะดุ้งน้อยไว้ใต้คอกไก่
โอ้ ได้ไม่กี่ตัวเอง
โอ้ไก่ตื่นไก่ไม่ไข่เลย มันได้ถึง10ตัวไหม โอ้ ไม่
เมื่อนี้ก็ไปเห็นตัวใหญ่เข่ามันเลย
ทุกวันจะได้เยอะวันนี้ทำไม
เอา เอากระดุ้งใส่เลยไม่เห็นตัวใหญ่เลย
วันนี้ทำไมไม่หมานเลย ยกปลาไม่ได้ก็เก็บไข่ดีกว่า
อันนึงยกขา อ่าเอาไปเก็
เก็บไข่ดีกว่า
บกับพี่กุ๊กเกีย พี่กุ๊กไก่ไปเลย นู่นเห็นไหม เก็บใส่คุกน้อย พี่กุ๊กไก่กำลังจะไข่ เดี๋ยวดึงพี่กุ๊กไก่ออกก่อน มาแล้วมาแล้วกิมจิ้มนะมาเก็บเลยแล้วเร็ว้
โอ เห็นไข่ไหมเห็นไข่ไหม
เก็บเลย เร็วแล้วพี่กุ๊กไก่จะไข่อีกแล้วนี่ ได้ไหม นี่
ให้เด็กเก็บหน่อย
เอาเก็บเลยเก็บเลย
วางเบาๆนะลูก วางเบาๆครับ
เบาก็เบาแห้งขนาดได้เพิ่นเลยนะ
ค่อยๆวางนั่นแหละลูก โอ้เก่งมากเลย วันนี้หาปลาไม่ได้
<laughs>
<laughs> ได้ไข่
วันนี้ไม่ได้ปลาได้ไข่
<laughs> ได้ไข่เลยเด็กน้อย
หมดแล้ว
ยกปลาสักไก่ตื่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ไข่ไก่นะคะ
ไป
<laughs> ยกปลาไม่ได้ค่ะวันนี้
<laughs>
<laughs> ได้ไข่มาแทนนะคะ
วันนี้ไม่ได้ปลา
คลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
นะ
สวัสดีค่ะ
มา